สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Chaiyaphan Channel นะครับ หรือช่างชัยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูการปูท็อปเคาน์เตอร์ห้องครัวนะครับ ด้วยหินแดงอินเดียนะครับ ว่าจะออกมาสวยขนาดไหนนะครับ หินท็อปนี้ต้องเบิ้ลเป็นบัวสองชั้นนะครับ เมื่อเราได้ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ขนย้ายนะฮะไปที่หน้างานบ้านของลูกค้านะครับ และนี่คือตัวหุ่นเคาน์เตอร์นะครับ เป็นตู้แบบสำเร็จรูปมาเลยนะครับ ทางเจ้าของบ้านเขาได้สั่งมานะฮะ แล้วเขาก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาทำการปูท็อปหินวางไว้บนนะครับ แผ่นนี้หนักมากนะครับ แผ่นนี้เป็นแผ่นที่ใหญ่กว่าตัวอื่นนะครับแล้วเบิ้ลเป็นสองชั้นด้วยนะฮะ
เอาลงก่อนหนัก
เมื่อเราจับฉากแล้วก็วัดตัดเรียบร้อยแล้วเราก็ยกมาวางไว้ก่อนนะครับ
ขอเป๊ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
และแล้วก็มาถึงแผ่นใหญ่นะครับ แผ่นใหญ่นี้ยกไม่ไหวนะครับ ก็เลยต้องขอเขามาช่วยนะครับ น้ำใจคนไทยครับผม ช่างด้วยกันครับ แผ่นใหญ่แล้วนะครับ ยังต้องมายกเข้าระหว่างเสาสองด้านด้วยนะฮะ นี่มันจะยากตรงนี้แหละครับผม แล้วจะต้องวัดให้เป๊ะเลยนะฮะ ยกครั้งเดียวให้จบนะครับและแล้วก็แผ่นกลางนะครับ แผ่นที่สามนะครับ เมื่อวางเสร็จเราก็ทำการใส่กาวนะฮะ ใส่เรียบร้อยแล้ว เราก็ได้ทำการเจาะอ่างซิงค์นะครับ แล้วก็เตาแก๊สนะฮะ แล้วก็ทำการเก็บยาแนวนะครับ ให้เรียบร้อยนะฮะ เก็บความละเอียดนะครับ ทุกจุดนะครับ และนี่ก็ได้จบนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อย ออกมาสวยงามครับผม สีแดงตัดกับตู้ที่สีขาวนะครับ ออกมาสวยนะครับ เด่นด้วย คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ให้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่างชัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ